โอเค คลิปสุดท้ายแล้วเฮาสิได้กลับบ้านแล้ว โดนแล้ว แบตก็จะหมด พี่ตูบมาเที่ยวจตุ เนี่ยพูดนะ ทีมงานกลปู ยาได้บ่บุ นี่เลย ได้ครึ่งคู่ ได้บ่
อืม
ได้ ปูน้อยติ
อืม
ใส่ไปเบิ่งมันหน่อยยาย
ใส่มันน่ะ
พายายมากลปู ใส่เคี่ยมันน่ะ มันก็บ่ไปเรื่อยเลยนะ
ใจมันคือมัน
ไปจ้า ไปดูเลยจ้า ยายมันมีแต่หนามเลยไปถึงไปยัง เออ ลมดีจังเลย ยังก่อยาย งานนี่บ่ทันมีคนมากวนตัวนี้
หลายครับ หลายก็หลายแนว
ดูคุณยายโกนปูจ้ะ คือดังโอกยาย ตูบหิวน้ำมั้งวะ
จับแม่ง
ใช่ โอ้ตัวใหญ่ตัว
เออตาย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 
<laughs> คนอื่นเขาก็บ่หนีมันตึกตะปูหนีไปนี่ สมุนก็นั่งคู่กันเลย
มันหมดเลย
ในงานนี้ท่านได้มีคนลงตัวเลย
จับมันเอาก้อย
ตุ๊บ
หัวปู เนี่ย
สมุนพระยาย เลิกบ่ยาย เอ้ยเบิ่งกันนะ ก็ดังแกบๆมือจับมันขาดแล้วติ
อืม อืม
ยังเป็นหินๆจั่งใดดอก
อืม อืม
ใช่ อ๋อ
เป็นอย่างนั้น หัวปูจอกันเลยพุ่น
งานนี้บ่มีคนมาเอา มันก็ไปทางนั้นแล้วก็ทางนี้ยาย
ไม่เห็น เหนียวโพด
รูกลับไปกลับมา
อืม ตัวน้อย อืมอืม
ดินคือเป็นแก่นๆเนาะ
โอ้ยหลายครั้งสวยปูข้านก้นลง
ลงกลมไปเลยเหรอมันแข็ง <laughs>
หลายครั้ง
มันเป็นดินดานๆนะคะมั้ง ได้ไหมยาย มันลึกเกินไปหรือเปล่า เอานั่งก้นแล้วบัดนี้ พี่สมุน สมุนมาต่างถิ่นไปใส่บ่เป็นเลย เริ่มจะเมื่อยแล้วนะ ยังไม่เห็นเลยนะยาย
ไปใส่ละ
ลมดีดีพี่น้อง คุณนะ ลมดีมากเลย ได้บ่โดนนี่ยาย ปะ
ไม่เห็น
มันเขียนไปหม่องอื่นสองขวยเหรอพันได้จักตัวอยู่ ตัวปะ ลุก ตุ๊บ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  ไปแล้วแล้ว
ไปไปหมดเลยนะ
โอเคค่ะพุ่นน่ะปูเฮา ปูเราได้เยอะแล้ว เรากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน สวัสดีจ้า